อย่าแพ้นะไอ้สัตว์นี่อัดคลิปด้วยนะเนี่ย นี่อัดคลิปด้วยนะ อย่า แพ้นะ
No curator can stop me this time.
อย่าแพ้นะกูเอาอัดคลิปลง YouTube นะ
Yes, I'm inside the next ring.
เตรียมระวัง มา วิน วิน จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แล้วต้องวินแน่นอน มันหนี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 ไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า ไล่ล่า
You're in view of the enemy.
เฮ้ย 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 เฮ้ยอย่าแพ้นะ ยิงช็อตเดียวคือชนะเลย ตา
นะ
โอ้ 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 นี่อัดคลิปนะเนี่ย โคตรสุดยอด
You are the Apex Champions.
ในที่สุดแล้ว โอ้ มา group up กันไหม
ห้าสามตัว ผมห้าห้าเลยเหรอ
ผมฆ่าศูนย์
เล่นเปล่าเล่นเปล่าเดี๋ยวผมส่งดิส
ไอสัตว์ไม่มีสิทธิ์ให้ฆ่าเลย
<laughs> เดี๋ยวผมส่งดิสให้ผมมีน้องผมมีคนอยู่
โอเค โอเค